ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศ บนท้องถนนเช่นเคยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนน 3453 ครับ <laughs> ไป ตะครำเอนครับ ข้ามทางรถไฟตรงนี้โรงเรียน วัดคร้อพนัน ผมจะข้ามสะพานตรงไปเรื่อยๆครับ ตามถนนครับ 3453 ครับ ผ่านวัด คร้อพนันครับ ก็เป็นถนน วิ่งสวนทางครับ วิ่งสวนเลนครับ ถนนเล็กๆ ทางโค้งก็เยอะๆครับ ในเขตชุมชนแล้วก็มีคลองครับ เยอะเหมือนกันครับ เมื่อกี้ผมมาตามถนนเพชรเกษมแล้วก็ เลี้ยวเข้าถนน 323 ถนนแสงชูโตที่จะไปกาญจนบุรีครับ ผ่านบ้านโป่งแล้วก็ เลี้ยวมาทางกาญจนบุรี ผ่านตำบลลูกแกครับ แล้วก็ มาเลี้ยวเข้าถนน หมายเลข 3453 ครับ ไปตะคำเอนครับ เส้นนี้ครับ ท่าไม้ซอย 37 น่าจะอยู่ในเขต เมืองกาญจนบุรีครับ แถวอำเภอ ก็เป็นบรรยากาศถนนตามหมู่บ้านครับ เป็นบรรยากาศของ เช้าวันพุธที่ 14 เดือนกันยายน 2565 ครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนครับ ฝนก็ ตก แทบทุกวันครับช่วงนี้ โดยเฉพาะช่วงเย็นๆครับ แต่ว่าวันนี้ เวลานี้ก็มีแสงแดดครับ ยังไม่มี ทีท่าว่าฝนจะตกแต่อย่างใดครับ บ้านห้วยตะเคียน อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ตำบลยางม่วงครับ อ่านตามป้ายครับตรงนี้ สะพานยางม่วงผมน่าจะอยู่ในเขต ตำบลยางม่วงอำเภอ ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับ <laughs> ถนนเล็กๆครับเขตชุมชนก็จะแซง แต่ละทีก็ต้องระมัดระวังครับ เพราะว่าถนนบางที เราไม่ชินตรงโค้งตรงอะไรต้องสังเกต เส้นจราจรสัญญาณจราจรให้ดีครับ สะพานวัดห้วยตะเคียน สะพานเยอะครับแถวนี้น่าจะคลองเยอะครับ อยู่ในเขตเมืองกาญครับ เมื่อกี้ผ่านมาแล้ววัด ตอนนี้ก็ขับไปตามถนนไปเรื่อยๆครับ เจอสะพานนี้แล้วครับข้างหน้าครับ วันนี้ผมจะไป สหกรณ์โคนม นครปฐม สาขา สนามแย้ครับประมาณนี้ครับ ความจริงมันไปได้ความจริงมันไปได้หลายเส้นทางครับ แต่ว่าผมเลือกใช้เส้นทางนี้เพราะว่า ผมยังไม่เคยมาครับก็เลย ลองขับมาดูครับ บรรยากาศถนนสองฝั่งก็ มีทุ่งนาครับ เป็นช่วงๆแล้วก็มี กาแฟสดสนามฟุตบอลหญ้าเทียมตรงนี้ครับ ก็ไม่รู้ชื่ออะไรครับอ่านป้ายไม่ทันครับ <laughs> ถนนก็โล่งๆอยู่ครับแต่ว่า ถนนมันเล็ก ถ้ามีรถใหญ่วิ่งข้างหน้าก็ต้องระมัดระวังครับเวลาจะแซง ต้องโล่งจริงๆครับ ตรงนี้เป็น บ้านหนองโล องค์การบริหารส่วนตำบลยางม่วงครับอยู่ตรงนี้ครับ ผมก็จะแซงไปครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นวัดครับ วัดหนองโลงครับ ตรงนี้ครับวัดก็เยอะคลองก็เยอะครับ แล้วก็ การจราจรก็ต้องระมัดระวังครับในเขตชุมชน มีทั้งสุนัขมีทั้ง <laughs> ชาวบ้านครับที่สัญจรไปมาครับก็ต้อง อาศัยความระมัดระวังพอสมควรครับ ต้องขับอยู่ในกฎหมายกำหนดครับ ประมาณ ไม่เกิน50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ตรงนี้ สถานปฏิบัติธรรม อ่านไม่ทันครับ <laughs> ป่าปริวาสกรรมหนองโลงครับ ตรงนี้ครับ ก็ชมบรรยากาศตามสองข้างทางครับไปเรื่อยๆครับบนถนน3453ครับ ถนนหมายเลข3453แยกมาจากถนนหมายเลข323ถนนแสงชูโตครับ ตอนนี้มุ่งหน้ามาทางตะคำเอนครับ ข้างหน้าเป็นสี่แยกครับ มีสัญญาณไฟกระพริบเพื่อให้ระวังครับ เป็นคลองชลประทานครับ แล้วก็มีถนนตัดผ่าน ผมก็จะ ตรงไปครับ ข้ามสะพานสะพายแรงครับตรงนี้ วัดเขาสะพายแรงแต่ว่าสะพาน ตะคำเอน20 กิโลครับ เมื่อกี้ชื่อสะพาน ไม่ได้ดูป้ายครับ ผมก็จะแซงครับ ถนนก็รู้สึกว่ามีการจราจร มีรถวิ่งสวนทางอยู่ตลอดเวลาครับ ทั้งรถเล็กรถใหญ่ครับ ข้างหน้าก็เจอสะพานนี่แหละครับ <laughs> เป็นสะพานมีถนนตัดผ่านครับ ก็เป็นถนนผ่านตามเขต ชุมชนหมู่บ้านครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรครับ ในการเดินทาง ผมยังอยู่บนถนนหมายเลข3453ครับ ก็ขับตรงไปเรื่อยๆครับก็จะผ่านหมู่บ้าน ผ่านชุมชน ตรงนี้มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ มีธกส.องค์การบริหารส่วนตำบลสนามแย้ครับอยู่ตรงนี้ครับ ผมน่าจะเข้าเขตตำบลสนามแย้แล้วครับ สะพาน คลองใหญ่2ครับ ก็ อย่างที่บอกครับ ขับมาก็มีคลองเยอะครับ <laughs> มีสะพานข้ามคลองเยอะพอสมควรครับ ยังอยู่บนถนนหมายเลข3453ครับ ที่แยกมาจากถนนหมายเลข323แสงชูโต มาทาง ตะคำเอ โรงเรียน เขาสะพายแรง อ๋อท่ามะกากาญจนบุรีครับ ผมก็จะผ่านไป ข้างหน้าครับผมมองเห็นเหมือนเป็นสะพานทางด่วนน่าจะเป็น ทางมอเตอร์เวย์ที่จากบางใหญ่ไปเมืองกาญครับ น่าจะผ่านมาตรงจุดนี้ด้วยครับ ผมจะเลี้ยวตรงนี้ไม่แน่ใจว่า ถูกต้องหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องดูแผนที่อีกทีนึงครับ เลี้ยวเข้ามาก็จะเป็นคอกวัวเยอะครับแล้วก็มี สวนมะละกอครับ เมื่อกี้ผมเลี้ยวผิดทางครับเลี้ยวก่อนครับ <laughs> ก่อนที่จะถึงครับ ก็เลยต้องลัดเลาะมาตาม ซอยในหมู่บ้านครับ เพื่อที่จะออกไป สู่ถนนเส้นทางหลักครับ ไม่ยอมหลบเลยครับ สุนัขครับ <laughs> ก็มาเจอคลองครับ คลองก็ไม่รู้ ว่า ผมไม่รู้ว่าจะ เลี้ยวไปได้หรือเปล่าครับ สะพานนี้ไม่น่าจะข้ามได้ครับ เลาะตามคลองไปก่อนครับ <laughs> น่าจะมีข้างหน้าน่าจะมีทาง ให้เลี้ยวข้ามไปได้ครับผมต้องข้ามไปอีกเส้นหนึ่งครับ แล้วก็วิ่งย้อนกลับไปใหม่ครับ อ๋อสหกรณ์โคนมนครปฐม สาขาสนามแย้อยู่ตรงนี้ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ ผมก็จะเลี้ยวลอดทางด่วน กลับไปทางเดิมครับ ความจริงเมื่อกี้ผมต้องมาเลี้ยวเข้าเส้นนี้ครับ แต่เมื่อกี้ผมเลี้ยวก่อนครับก็เลยต้อง ขับลัดเลาะก็ตัดมาออกถนนเส้นนี้ได้เหมือนเดิมครับแต่ว่าก็จะงงๆหน่อยตอนนี้เป็นขากลับครับ ครับบรรยากาศในแต่ละที่ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขเดินทางปลอดภัยทุกที่ทั่วไทยครับ สวัสดีครับ